อ่ะวันนี้นะครับผม ครับช่องคนริมโขง Channel มาสัญจรนะครับท่องเที่ยวเข้ามาที่ตัวจังหวัดนะครับผมนครพนม นะครับ ที่เพื่อนๆมองเห็นนะครับก็คือองค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ เป็นสถานที่แลนด์มาร์ค แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมที่ขึ้นชื่อนะครับ นะครับมีภูเขา อยู่ที่ฝั่งลาว นะครับแต่ความสวยงาม มองจากฝั่งไทยสวยมากครับฉากหลังด้วยภูเขานะครับ โอ้ย ติดไฟแดงนะครับเกือบ ก็สองเลนพอดีนะครับ บรรยากาศนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับผม นะครับฉากหลังสวยงามมาก เจ็ด หก สี่สามสองหนึ่งนะครับไปได้เลยนะครับผม นี่ครับนครพนมของเรานะครับ ครับบรรยากาศดีมากครับ สาธุนะครับ ให้ลูกหลาน อยู่เย็นเป็นสุขนะครับนะครับกลับไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ดิ่งกลับตัวจังหวัด ตัวอำเภอธาตุพนมนะครับ กลับแล้วนะครับผม